น้องสาวกลิ่นแรงเกิดจากอะไร อยากรู้ตามมาฟังในคลิปของพี่นุกเลยค่ะ หนึ่ง การสวนรางเข้าไปในช่องคลอด เพราะเป็นการรบกวนแบคทีเรียชนิดที่ดี ทำให้เกิดการติดเชื้อและส่งกลิ่นได้ สอง การแต่งกายที่รัดจนเกินไปไม่สามารถระบายอากาศได้ ทำให้เกิดกลิ่นอับและเชื้อรา สาม ตากชุดชั้นในไว้ในร่ม โดยที่ไม่โดนแสงแดดเลย และมีการใส่ชุดชั้นในซ้ำเป็นเวลานาน ทำให้เกิดเชื้อรา ดังนั้นควรเปลี่ยนชุดชั้นในทุกวัน และนำชุดชั้นในตากให้โดนแดด สี่ การเช็ดทำความสะอาดไม่ถูกต้อง วิธีการเช็ดที่ถูกต้องก็คือ เช็ดจากด้านหน้าไปด้านหลัง เพื่อป้องกันเชื้อโรคจากอุจจาระเข้ามาสู่ช่องจิมิของเรา สำหรับสาวๆคนไหนที่ทำวิธีไหนกลิ่นน้องสาวก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิม พี่นุกแนะนำให้ใช้คู่นี้นะคะ สบู่เคโดแมนล้างทำความสะอาด และสมุนไพรลลินพลัสทานเพื่อปรับสมดุลในช่องจิมิ ทำให้ลดตกขาวลดกลิ่นและลดอาการคันได้นะคะ